สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะสาวเฉิ่มกับนายหูดำกับสิพาพี่น้องนี่ล่ะไปกินข้าวนำกันเนาะเถอะเนาะบรรยากาศเช้าๆนี่พี่น้องเบิ่งร้านเพิ่นเปิดแล้วไปบุญหน่อยค่ะนี่ล่ะมื้อนี้สวัสดีท่านผู้ชมเนี่ย <laughs> ไปค่ะไปขี่รถค่ะเข้าเมืองในบ้านอยากกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องสาวเฉิ่มก็เลยไอ้สิพาพี่น้องเนาะค่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆบ้านฝ่ายเด้อค่ะมื้อนี้บ่ได้ไปโดนแล้วเนาะค่ะกลับไปบ้านฝ่ายบัดนี้ก็กับนายหูดำก็สิไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะ ไปค่ะ เดินทางก่อนเด้อค่ะ <laughs> ไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำกันค่ะ ไปพี่น้องกะขี่เข้าไปในบ้านหมู่บ้านฝ่ายเขานี่แหละค่ะ บรรยากาศครึ้มครึ้มมื้อนี้ค่ะ ไปตำนอนวินดีเนาะเธอเนาะ <laughs> ไปค่ะ ไปซอยบ้านเล่าเนาะเธอนี่เนาะ ตามซอยบ้านเล่าเนี่ยล่ะพี่น้องฮอดละค่ะเนี่ย เพิ่นเปิดร้านบ่เนาะมื้อไหนว่าเฮายึกว่าสิมากินนี่ มื้อใดเฮายึกว่าสิมากินนี่อ้อเปิดอยู่ดอกเนาะ ไป ไปค่ะ เปิดอยู่ค่ะ ฮอดแล้วอ้อเพิ่นเปิดอยู่ไปค่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
ไปครับวันแล้วครับ
ก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมจ้า เอาอันเส้นนี้ นี่ขาวพิเศษเส้นนะจ้ะว่าเป็นพิเศษลูกชิ้นของของนายหูดำมาม่าบ่มื้อนี้
เอาสีเล็ก
เส้นเล็กพิเศษลูกชิ้นจ้ะ
ได้ครับ
เออของเราพิเศษลูกชิ้นใหญ่พร้อมลืม <laughs> โอ้ผัก
จ้า ผักหยิบรถได้ละ
<laughs> ผักลาย
จ้า
ผักงามๆค่ะของแม่ด่วน
ถั่วงอกสดได้นี่นะ
จ้านี่ล่ะบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนี่ยค่ะ เพิ่นกับนั่นล่ะ บริการฟรี ผักฟรีน้ำฟรีค่ะพริกสด
เดี๋ยวได้พริกสดเดี๋ยวไม่ไม่ไปให้นะ
จ้าเดี๋ยวนวลเอาอยู่นี่ก็ได้นะจ้างามแล้วพริกเขียวพอดีแซ่บ เผ็ดเผ็ดแซ่บเดี๋ยวค่อยเอาถั่วงอกน้อยหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ เบิ้งพิเศษเมด่วนให้เต็มถ้วยเลยเอาให้เราคิดตังค์เอาเนาะค่ะแบบกันนั่นแหละนี่นี่พี่น้อง สิ่งนี้เจอร้านนี้จะมีลูกชิ้นใหญ่คือจังบอกเด้อค่ะ
ลูกชิ้นใหญ่
ว่าจะพามากินอยู่อันอยู่เรื่อยเนาะถ้ามีโอกาสอืม
หมูเสียบ
ลูกชิ้นใหญ่เหมือดบ่
เยี่ยม
เอาให้หนูลูกนึงจ้า <laughs> เปลี่ยนใจไม่ติดตั้งหลายรอบหลายเนาะเดี๋ยวก็ใส่เนาะค่ะถั่วงอกเข้าไปพี่น้อง เพื่อความ หนาแน่นของจานอีกค่ะ แซ่บๆขอบคุณค่ะ น่ะลูกชิ้นใหญ่เห็นบ่ค่ะ ลูกชิ้นใหญ่บ่แม่นใหญ่ซื่อเด้อค่ะใหญ่แล้วก็แซ่บพร้อมพี่น้อง อืมแล้วเราก็ใส่ใส่ไปก่อนค่ะ ปึ๊บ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  อืม นี่ละมากหลายแบบลวกสุกๆลวกสุกๆให้เสริมทั้งแสบมาก มากแบบลวกสุกๆลวกอันนี้เนาะค่ะเนี่ยลวกอัน เลือดเพื่อนเอิ้นน่ะ
น้ำตก
น้ำตกนี่นะค่ะเทสุกๆอืม ใส่น้ำส้มกัน ตักบ่ทันน่ะ เธอใส่บ่ได้ฉันตักพร้อมเลยเนี่ย
เราจะกินตักหรอกเดี๋ยวปรุงไว้รสฉัน
แล้วก็น้ำตาลเนาะค่ะน้ำตาลน้อยเดียวสมบ่ค่อยกินน้ำตาลปานใด น้ำตาลน้อยเดียวแล้วก็เป็นพริก พริกผงกระแซ่บ ยังบ่ได้แล้วอีกเด้อค่ะ ต้องใส่ตัวนี้อีก เครื่องปรุงหลายแน่เด้อพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเนี่ยพี่น้อง บ้านเฮาน่ะ เครื่องปรุงหลายแน่น้ำปูน้ำปลาซอสปอกซอสพริกค่ะ น้ำกะฟีผักกะฟี แถมยังได้หลายอีกเด้อค่ะราคาก็เป็นกันเองนะค่ะ ซอสพริก ผู้ใดมักใส่ซีอิ๊วดำก็มีอีก
อืมแดงเลย
อืมนี่ โอ้ กินต้อยกันบ่เถอะ ผสมหิว พี่น้องมึงดูค่ะก๋วยเตี๋ยวพริกค่ะ มาแซ่บๆน้ำกันได้ไหมเนี่ยพี่น้องก๋วยเตี๋ยวพริกคุณน่ะ
ได้ครับ
พริกนี้จากพริกใส่หมดเลย ค่ะนี่แม่ด่วนกี้อีกมาอีกค่ะไม่ไหม้ห่อนๆเลยแซ่บๆนี่อวบๆมาค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมาเนี่ยค่ะแซ่บๆน้ำกันคุณน่ะ เต็มถ้วยค่ะ แซ่บๆน้ำกันคุณน่ะ เต็มกันจนล้นถ้วย อืม ลูกค้ามันมาค่ะ อืม เนาะ แซ่บสุดๆค่ะ มาเด้อค่ะ อืม แซ่บพี่น้อง ลูกค้าหลายค่ะ เมิดเมื่อ อืม อืม เปลี่ยนถ้วยพี่น้อง แม่เกือบไม่มีน้ำค่ะ
นั่งกินข้าวแล้วค่อยกินบอกของร้านกัน
อืม ไม่ทำไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวโดนนะบัด
กินทั้งวันกินข้าวแล้วค่อยกิน
ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวโดนเติมแล้วค่ะ
นั่นที่คนบอกน้ำกันละ
เออก็สั่งมาใส่มัน อันนั้นไป แล้วอะไรให้ตุ่ม
เออ เลย ทำกันนั่นแหละ
จ้ะ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะ เบิ่งลูกศิษย์ไงพี่น้อง เด็ก กินเป็นหน่วยแล้วเนี่ย
เนื้อสดมานี่
อืม มันเอามาปิ้งนี่เนาะ เนี่ย ลูกละสิบบาทค่ะ เรามาเฮ็ดเยอะลูกละสิบบาทแซ่บ
เออ
จำได้จะหน่อยเนาะค่ะ ห้าเคิงแล้วเอาน้ำตาลเอาพริกผงลงไป ในลูกศิษย์
เอาเล็กเนาะ เล็กผสมเนาะ เล็กเกลือ เอาใจเนื้อไว้กับเนื้อ
ไม่เจออย่างไป
ไปยังไปอ่ะ
ปิกกี้ค่ะ เอามาหน่วย อืม กำลังมา อืม กินได้เลย อืม ของพริก หอมและแซ่บนะ ในหัวดำตั้งมาใหม่ค่ะ
อืม
เอาเล็กหมู
ของปลอมเนาะ หลายปานใดสะดอก
ไป
ร่วมกัน บัดนี้
ไปบ่พ่อค่อยเราเห็นไหม
ของฝากเนี่ยเขาสิ
ผสมเนื้อเปื่อยกับเนื้อสด
มาถามเจ้า เออเจ้าว่าสิให้ผู้ใดซะแน่
อ๋อ <coughs> มาเด้อพี่น้อง
เตรียมไปครบแม่นบ่ล่ะ อืม แปดต้นก็เลย นะ แปดตัวแปด เอาซื้อ ซื้อ
ย้ำผักสลัดเพิ่นกับผักสลัดจ้ะค่ะ
แล้วแต่
ย้ำสลัดกับสลัดเนาะ แล้วก็ย้ำมีถั่ว
ตัวมันปลูกยากเบี้ยลงเลย
ถั่วก็สิหน่อยแน่ละตัวมื้อนี้
อืม
ก็สิมีสลัด แล้วน้อยก็มีสลัด นอกนั้นน่ะจะมีผักอีกอย่างอีกเหรอ ว่าเคยมีเนาะ
มันไม่เคยมีได้กับลำ ผักกาดขาวโหระพา
ผักกาดขาวก็บ่มีหรอก โหระพา หอมป่น กะหล่ำสลัดพริกอย่างเนาะถั่วงอกว่าที่ว่าเป็นผักกินกับเนาะค่ะ ถ้าแถวอีสานเนาะพี่น้องร้านก๋วยเตี๋ยวร้านไหนเนาะ เอิ้นว่าอหย่างก็ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านไหนที่ว่าแบบ บ่มีผักเนี่ยรับรอง บ่ได้ขายแน่นอนค่ะ ร้านไหนก็ต้องมีผักให้
มาหอดบ้าน เอารอไปจักมือว่าสิไปใส่ไปไป เล็กหมูของแม่ ไปอีกเล็กหมู เออแม่นั่งของแม่
พี่น้องมันถามอยู่ว่าจิ้มกะปิแล้วอร่อยบ่ แซ่บเด้อค่ะลองเบิ่ง อีสานจะมีกะปิให้ทุกร้าน อืม คำละหน่วย
แซ่บครับครับ ไม่กินเลยเนาะ
อืม
ตั้งไม่ไปเพราะไม่ได้แก่ เอานี่เนี่ย เออเออเนาะแม่หรือแม่บอกเนื้อเปื่อยเนาะไป เมียไหน ไอ้เมียไหน
อันร้านแกงเส้นเนาะค่ะร้านแกงเส้นตรงนี้ หอมป่นกับผักบุ้งบ้านเขาเนาะ จิ้มกะปิคือกันค่ะ
มันไม่ค่อยมีหรอกที่ไหนอะไร
มีขาวของของพ่อ
มิตรบ้านหน่อย
โอ้ยของพ่อหมานของพ่อหมานมีขาวน่ะ เออผสมเล็กเอามา
ทุกวันนี้เราก็ไปขายประตูโรงเรียนแล้วเราก็เลยไม่ได้ขายแกงเส้น
ประมาณ มาดูจะมีเปอร์เซ็นต์มาถามมันนะ
พ่อเวทเตรียมไปธนาคารหลอกไม่นะ
เมื่อเราได้ครบแล้วบ่เนี่ย
ยังครับ
ได้
เอาเนื้อเพี้ยนแข็งไหมบ่
ของเจ้า
เพราะมันเลยสั่งน่ะมีขาวอ่ะเนี่ย
เหลืองกันหรอก
ไปกินรอดฉัน
เอาให้พ่อเกียรติได้น่ะ
เอาละเอาได้หมดละ
พ่อเกียรติโอ้พ่อเกียรติน้ำใส
โอ้เพิ่นถาม
บอกคนเรื่องบอกเรื่องแจ้งตัวไปวันนั้นเราบอกเขาฟังเขาบอก
มาพี่น้องแซ่บ
ไปนี้เราถึงว่าปูเริ่มเท่าไหร่ได้
เอาแต่งจริงๆเขาก็ให้เงินน่ะ
หอนเด็ก
เขาได้เขียนหนังสือเอาแต่งตัวจริงๆเขาก็ให้เขาได้เขียนชื่อ
เฮ้ย
พ่อเอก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 จะไปธนาคารกูไหมเอ้ย เมียน
อ๋อ
มันยังจันนะครับ
อืมหรือเบิ้งกล่องได้ไหมครับ
ของของพี่ต้น
หรือเบิ้งกล่อง
ของพี่ต้นเส้นเล็ก
เพราะไม่อัดจนแล้วแล้วกันอัดฟรีบอกพี่น้อง
บ่กินก๋วยเตี๋ยวแล้วบ่เกียรติกินบ่ลง
ไอ้ทีนี้ก่อนก็ไหว้ก่อน
บ่เอามันต่อกันมาจากก็มือละ
เป็นนักศูนย์ บ่ได้ บ่ได้ไปเล่น นี่โกน้ำกันที่เอา
พริกหีบหนึ่งค่ะ
บ่เอาทั่วกันมันก็ละมือละห้าหมื่นละ
เผ็ดคักเนาะ
ประมาณ
เราก็หลุยพอดีหลุยไม่ต้องไม่ต้องไปรอกันหน้า
เอาบอกเลยโอ้ที่สองเลยใช่ไปเลย ตัวเนาะ จะว่าหลายเงินบ่เกินจ้าเนี่ย
มามานี่จะพูด
ร้านเพิ่นเปิดได้โดนแบบนี้ก็ถือว่าการันตีความอร่อยได้แล้วล่ะค่ะ เปิดมาก็ยี่สิบปีละ
โอเคครับเพิ่นก็หาไป
ของต้นทั้งนั้นยังมาทั้งไหนนะ
พิเศษหรอไม่ไม่ได้
ของอีต้นคนเดียวพิเศษนะพิเศษเนื้อสด
เป็นวันพิเศษไว้นึงนะ
พิเศษเนื้อสด
เขียนเขียนไปจังได
เขียนแบบงง
ขออนุญาตลูกฉัน
ๆเขียนแบบงงๆแต่
กินเขาได้สองมือเลยเกิดได้สองมือกินเขาก่อนนะ
อืม
เราไปทอดสิงคโปร์เราเรียนภาษาอังกฤษโอ้แม่เราไปทอดซาอุ
หน่วยสุดท้ายค่ะ
ไปหมดทุก
ไปรู้อย่างเขา
ทุกคงนี่แหละ ดีแหละ
เอ้าไม่เขียนเด้อได้ยังไง
นี่พ่อเอกว่าละเอียดไหม
ป้ากับบ่ให้แล้วกินก๋วยเตี๋ยวก่อนไปบอกว่ากินลงละ
ร้อยละห้านี่หาตะลึงนึงดอก
เออโอเคก็คืออยู่เลย
เอาซื้อเราไว้แล้วขวดนึงมาหาสดึงเราเปล่าเอาไปละ
ยิ้มมะ
จะเคล็ดลับอยู่บ่
มื้อนี้ตัดผมซะเดี๋ยวฉันจะตัดให้
ขอบใจคน
<laughs>
เที่ยงบ่ายโมงแล้ว
ตัดผมเป็นนายหูดำกันนะ
อัน บ้านหลังนี้เลี้ยงรุ่นสิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวรับให้ฉลองว่า
จักถ้วย
ฮะ สองพันถ้วย
สองร้อยสองร้อยสามร้อย สามร้อยถ้วย เอาทำเอาไว้
ไอ้พิเศษคนนั้นคนนั้นน่ะ
ทำเอาไว้ทำเอาไว้สามร้อย
หัวโล้น
ไปทหารไหนทหาร
แม่ ยังไปกับแม่ เอาอย่างแน่นี่นะคือบ่ปากบ่
ง่ายดีนี่เนาะ
พริกเผาพริกเผาขั้นมันเผ็ดจะใส่หลายได้จะจม
อืม
ใส่เกียร์ฝาก
ยังบ่ทันแล้ว
ครับ
นะสองคนเลยยังบ่ทันได้
ผู้เขาวินมาขอใจ
ที่จริงเข้าหน้า
ยิ้มแล้วมันเนี่ยค่ะ เมื่อเที่ยงเลย
ของประมาณ แล้วอีกคนนึงเขาบอกเขาเองแต่
อันนี้อยู่ข้างนี้ยังอีก
อืม
เส้นเล็ก
เล็กหมูเปื่อย
ยิ้มละค่ะ สะใจเนาะเฮ้ยเนาะ ลูกค้าติ่งร้านนี่เนี่ยพี่น้อง คลิปนี้นะคะกสิขอฝากไว้สักนิดแหละนะคะพามากินข้าวไอ้กินก๋วยเตี๋ยวร้านแม่ด่วนค่ะก๋วยเตี๋ยวบ้านเราเนาะค่ะร้านดังเปิดมายาวนานคือสุดๆมานั่นแหละเนาะค่ะพี่น้องผ่านไปผ่านมาก็ลองมาชิมได้เด้อค่ะ
โอ้สองอันนี้
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เป็นพี่น้องกัน
ก็เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ
เลี้ยงใหญ่สำหรับเราเลี้ยง